ดอกนี้ สวยอีกแล้วนะคะ เก็บค่ะ จะได้ร้องปาดนะคะ ว้าว หาอีกก็เจออีกค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาตามล่าหาเห็ดด้วยกันอีกแล้วนะคะ และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเก็บเห็ดผึ้งหวานรอบสุดท้ายของปี 2024 นะคะทุกคน เพราะว่าเห็ดผึ้งหวานเริ่มวายแล้วค่ะ วันนี้ก็จะขอเก็บเท่าที่เก็บได้แล้วกันนะคะ ช่วงสุดท้ายแล้วเห็ดเขาออกประปราย ขอตัดขาไปพร้อมเลยนะคะ เสียดายทากเอาไปกินอีกแล้ว อันนี้ทากตัวเล็ก ทากตัวเล็กเยอะมาก อ๋อ ตกใจคิดว่าจะเหลืองทั้งขา ดูดอกนี้อย่างสวยค่ะ แต่ว่าเขาฝ่อและขึ้นราแล้วนะคะ ให้ดูความสวยงามของเขาเฉยๆ ป้าอ้นไม่เก็บค่ะ เจอดอกตะมุตะมิอีกดอกค่ะ ลุ้นดอกนี้ด้วยกันค่ะ โอ้ย รุนแล้วค่ะ เสียดายมาก <laughs> ปลอบใจตัวเองว่าจะได้หมวกแต่ไม่ได้นะคะ เจอเห็ดหนังไก่ ดอกขาใหญ่ๆ สวยๆ นี้ก็เก็บนะคะ โอ้ กล้องล้น กล้องล้น กล้องล้ม อีก3ดอกทองๆ สวยๆ เลยค่ะ เจอเห็ดหนังไก่ดอกหนึ่งสองดอกแล้วอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ มองหาข้างๆอีกค่ะ เพราะว่าเขามาเกิดเป็นกลุ่มนะคะ อุ้ย อุ้ยขาอวบค่ะ ยังมีอีกนะคะ สีเขากลมกลืนกับใบไม้ เพื่อนๆอาจจะมองยากนิดหน่อยนะคะ อ้นเกลี่ยใบไม้ออกก่อน ค่ะ เห็ดหนังไก่เขาเปราะต้องเก็บค่อยๆเบาๆนะคะ เก็บค่อยๆเบาๆ อันนี้ดอกเล็ก ต้องเก็บอย่างทนุถนอมค่ะ พูดผิด เก็บค่อยๆเบาๆ ดอกนี้น่าจะแก่นะคะ สีเขาเข้มค่ะ แก่ก็ลวกใส่น้ำมะนาวนะคะ ไม่ขมค่ะ อีกดอก เจอดอกใหญ่อีก สองดอกนะคะ ไอ้ยะเขามีดอกหลบ ทางนู้นอีกนะคะ ไปค่ะ มองหาอีกก็เจออีกค่ะ เห็ดหนังไก่สังเกตง่ายนะคะ เพราะว่าข้างล่างหมวกเขาจะเป็นขนไก่ เป็นขนเม่นค่ะ เหมือนหนังไก่ วันนี้ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะคะ เจอเห็ดหนังสะดุดเห็ดหนังไก่ก่อน อีกดอกทางนู้นค่ะ ใหญ่ด้วยค่ะ อันนี้ดอกเล็กไม่เอานะคะ นี่ค่ะทุกคน ดอกนี้สวยมาก ทุกคน วันนี้เพิ่งจะได้เสียบสีวันนี้เพิ่งจะได้ร้องปาดนะคะ ว้าว โอ้เสียดายค่ะ ขากลวงแล้วค่ะ ไม่ตัดขาให้ดูนะคะ ดอกนี้ เก็บเห็ดสร้างภาพค่ะ เจอเห็ดผึ้งแม่มด 3 ดอกสวยๆเลยค่ะ ดูดอกนี้ โดนกัดจนพรุนเลยนะคะ โอ้เธอบาป มีคนเดินจูงหมามาเด้อ ตัดขาให้ได้เสร็จก่อน เย้ เขาเดินตรงมาแล้ว ฝรั่งเขาเดินมาทักค่ะว่าวันนี้ป้าอ้นได้เห็ดอะไร ตัดแต่งแล้วไม่มีหนอนนะคะทุกคนสวยงามมากค่ะ เจอผึ้งหวานหมวกสวยๆอีกดอกค่ะ ความจริง2ดอกนะคะ แต่ว่าดอกหนึ่งน่าจะ เกินแก่เกินกินค่ะ ดูค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกดอกนะคะ นี่ค่ะ เขาเน่าแล้วนะคะ อันนี้มีหนอน มีหนอนนิดเดียวค่ะ เจออีก2ดอกนะคะ ดอกนี้ก็เหลือแต่หัว เสียดายจุง โอ้ เนี่ยค่ะ ฤดูเห็ดวายต้องลุ้นเยอะหน่อย ดอกนี้สวยค่ะ ต้องตาดีแค่ไหนคะถึงจะมองเห็นดอกนี้ค่ะ โอ้ยเนาะ น้องนอนแอ่งแมง ดอกใหญ่แอ่งแมงอีกแล้วนะคะ ดอกนี้สวยค่ะ ป๊อดทุกคนกลุ่มนี้เจอ3ดอกนะคะ อันนี้คือดอกแรก โอ้โหขาขาวจั๊วะเลยค่ะ แล้วก็2ดอกชูช่อทางนู้นนะคะ นี่ไปค่ะป๊อด สวยงามมาก เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง เก็บค่ะ โอ้โห ดูค่ะ หุย ขาสวยค่ะ ว้าว กลัวหลุดเฟรมนะ เพราะว่าดอกอุตส่าห์บอกว่าว้าวทุกค่ะทุกคนหนอนค่ะ ดอกนี้มีหนอนไหมเอ่ยดอกนี้ไม่มีค่ะ แต่มีรอยทากนะคะ ดอกนี้ สวยอีกแล้วนะคะ ว้าย ขายาวอีกแล้วค่ะ ตัดขา ก่อนจากกันวันนี้ป้าอ้นอยากฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเวียนหรือหลงเข้ามาเจอคลิปของป้าอ้นยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจป้าอ้นด้วยนะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา และเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ โอ้ มือชนกล้องนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง กล้องล้มค่ะ ดอกนี้สีหมวกสวย ขาผอม โอ้พรุนค่ะ อุ้ยได้หมวกค่ะ อ๋อทุกคน ตั้งตระหง่านเลยค่ะ เข้าไปดูใกล้ๆนะคะ แต่ว่าป้าอ้นว่าเขา น่าจะแก่เกินกินแล้วค่ะ โอ้ยดูค่ะ ดูหมวกเขาน่วมแล้ว โอ้ยเนาะคุณปู่เฝ้าป่า ออกลูก ออกหลานให้ป้าอ้นปีหน้านะคะ คลิปเก็บเห็ดผึ้งหวานของปี 2024 ก็จบไปแล้วนะคะ จะถูกใจท่านผู้ชมหรือไม่ถูกใจยังไงป้าอ้นก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เห็ดผึ้งหวานหมดไปแล้ว แต่ก็ยังมีเห็ดดำหลงเหลือให้เก็บอยู่นะคะ ยังไงป้าอ้นก็ฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าอ้นเหมือนอย่างเคยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ป้าอ้นอยากฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเวียนหรือหลงเข้ามาเจอคลิปของป้าอ้นยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจป้าอ้นด้วยนะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา และเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ